สวนสตรอเบอรี่อำเภอศรีเชียงใหม่ริมโขงจังหวัดหนองคายนะฮะ นอกจากจะเป็นอาชีพที่สร้างรายได้นะฮะยังกลายเป็นแหล่งท่องเที่ยวให้นักท่องเที่ยวนะที่ชื่นชอบนะครับทยอยเดินทางไปเยี่ยมชมจำนวนมากเลยนะครับ นางสาววารุณีปาทะชัยนะฮะเจ้าของสวนสตรอเบอรี่ศรีเชียงใหม่ริมโขงบ้านเลขที่ 122 หมู่ 3 ตำบลพันพร้าวอำเภอศรีเชียงใหม่จังหวัดหนองคายเปิดเผยว่าได้จัดทำแปลงปลูกสตรอเบอรี่มา 2 ปีแล้วนะฮะเพื่อจัดจำหน่ายและจัดทำให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวของอำเภอศรีเชียงใหม่จังหวัดหนองคายซึ่งมีพื้นที่ปลูกประมาณ 2 ไร่นะฮะและจะมีการขยายพื้นที่ออกไปเพื่อให้นักท่องเที่ยวได้เข้าเยี่ยมชมนะครับแล้วก็เข้ามาเที่ยวด้วยนะครับและเป็นการเก็บผลสตรอเบอรี่นะทำการเก็บผลสตรอเบอรี่ด้วยตัวเองด้วยนะรวมถึงนะชิมผลสตรอเบอรี่จากต้นนะครับภายในสวนสตรอเบอรี่ได้เองด้วยนะครับโดยไม่เสียค่าเข้าชมแต่อย่างใดนะฮะนอกจากนี้ฮะยังเปิดให้นักท่องเที่ยวนำเต็นท์มากางเพื่อชมบรรยากาศริมฝั่งโขงของอำเภอศรีเชียงใหม่ที่ชมทิวทัศน์ที่สวยงามนะครับคิดราคาเพียงคืนละ 50 บาทนะครับที่นี่ ตนยังได้เปิดร้านอาหารสำหรับนักท่องเที่ยวได้ใช้บริการนะครับรวมถึงซื้อสตรอเบอรี่เป็นของฝากกิโลกรัมละ 400-500 บาทแล้วแต่ขนาดของผลสตรอเบอรี่นะฮะหรือว่าจะซื้อย่อยในราคาแพ็คละ 150 บาทซึ่งช่วงเวลาที่เหมาะสมกับการเที่ยวชมสวนสตรอเบอรี่นะฮะจะมีตั้งแต่เดือนพฤศจิกายนถึงปลายเดือนพฤษภาคมนะซึ่งปัจจุบันจะมีนักท่องเที่ยวเดินทางมาชมจำนวนมากนะครับโดยเฉพาะวันหยุดเสาร์อาทิตย์ด้วยครับ